ทีนี้ผมขอนะฮะโชว์ให้ดูว่านะฮะสำหรับนะฮะโจทย์ที่ใช้นะครับ phase diagram อันเนี้ยนะครับ คุณจะใช้ ability ที่คุณเคยเรียนมาได้ยังไงนะฮะเพราะว่าใน phase diagram นี้เนี่ยมันได้เพิ่มนะฮะ phase ที่เป็น phase compound เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูว่านะครับด้วยการที่เราเรียนมาแล้วก็การมองเส้นดิ่งให้เป็นพื้นที่เนี่ยทำให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ ability ทั้ง สาม อันได้อยู่นะครับเพราะนั้นลองดูแล้วกันว่าทำยังไงเนาะนะฮะ จุด A นะครับจงหาเฟสในระบบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็ บอกว่าอ่ะ ข้อ A เนาะนะครับผมมีพิกัดละคือพิกัด A นะพิกัด A อยู่ตรงนี้นะแล้วผมแอบลบตรงนี้ไว้ตรงตอนแรกเขาเขียนไว้ว่าตรงนี้คือพื้นที่อะไรเนาะ แต่ตอนนี้ผมบอกว่าเราต้องคิดเองนะครับเพราะนั้น ผมบอกว่าถ้าเกิดเรามีพื้นที่นะเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าถ้ามีพื้นที่อะไรก็ตามเนี่ย ที่มันไม่มี label ให้เราเอา ให้เราเอาพื้นเอ่อให้เราเอาเฟสซ้ายบวกขวามา มามามาบวกกันเนาะนะฮะ ทีนี้ทางซ้ายของจุด A ทางซ้ายของพื้นที่ตรงนี้ก็คืออัลฟาถูกไหมฮะเพราะนั้นผมก็บอกว่าตรงนี้คืออัลฟานะฮะ ทีนี้ทางขวาของเอ่อของพื้นที่ที่ A อยู่นี่คืออะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้มองว่าไอ้เส้นดิ่งเนี่ยมันคือพื้นที่เนี่ยเราอาจจะมองว่าอันเนี้ยคือเส้นปกติข้ามไปเหมือนเราเหมือนเราข้ามเหมือนเราข้ามไปดู เหมือนเราข้ามไปดูอัลฟาใช่ไหมแล้วแล้วเราเอาอัลฟามาตอบ ทีนี้ด้านขวาเหมือนถ้าเกิดเราบอกว่าถ้าเราไม่มองว่าอันนี้คือพื้นที่ใช่ไหม เราอาจจะข้ามมันไปแล้วไปเอาอันนี้มาตอบเช่นบอกว่ามันคืออัลฟาบวก L บวก เอ็ม จี สอง พี บี ซึ่งอันนี้ผิดเลยนะครับใน phase diagram ที่มีสอง component นะฮะมันจะไม่มีทางมีพื้นที่ที่มีสามเฟสนะเป็นไปไม่ได้นะครับจริงๆแล้ว เออพื้นที่ที่มีสามเฟสเป็นไปไม่ได้นะครับมีได้แค่จุดอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นทำแบบนี้ผิดนะครับผิดเพราะว่าเราไม่ได้มองเส้นดิ่งตรงเนี้ย ว่ามันคือพื้นที่เรามองข้ามมันไปใช่ไหมทีนี้วิธีที่ถูกต้องก็คือว่า เอาใหม่เนาะนะฮะผมบอกว่าผมอยากจะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้คืออะไรผมก็บอกว่าผมต้องไปหาว่ารอบๆผมเนี่ยมีเฟสอะไรนะเพราะนั้นทางซ้ายผมเป็นเฟสอัลฟาเห็นชัดเจน แต่ทางขวาของผมเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้เส้นดิ่งเนี่ยก็คืออีกพื้นที่หนึ่งแต่มันแค่แคบมาก ถ้าเราคิดว่าเส้นนี้เป็นพื้นที่เราก็จะไม่มองข้ามมันเราจะเอาตรงนี้มาตอบว่าพื้นที่ที่ A อยู่เนี่ยคืออัลฟาบวกด้วย เอ็ม จี สอง พี บี โอเคไหมครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะย้ำนะว่า มันจะทำให้โจทย์คุณดูยากขึ้นถ้าเกิดเขาใช้ phase diagram ที่มี compound มีเส้นดิ่งแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่มองข้ามเส้นดิ่งมันใช้วิธีเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นข้อ A ก็จะตอบว่าในเฟสระบบเนี่ยมีอัลฟา แล้วก็มี เอ็ม จี สอง พี บี นะฮะอย่ามองข้ามเส้นดิ่งไปเส้นดิ่งคือพื้นที่นะครับนะ treat มันเหมือนพื้นที่ นะ ต่อมาข้อ B นะครับข้อ B บอกว่าส่วนผสมของเฟสในระบบเนาะนะ จะหาส่วนผสมของเฟสในระบบนะเราก็จะขีดเส้นขนานพื้นถูกไหมฮะ นะฮะไปชนเส้นข้างๆใช่ไหมครับเราจะได้จุดเพิ่มอีกสองจุดนะฮะ จุดตรงนี้นะฮะกับจุดตรงนี้ ทีนี้ผมบอกว่าจุดทางซ้ายเนี่ยใกล้กับ face อัลฟาใช่ไหมฮะมันใกล้กับ face อัลฟาเพราะนั้นจุดนี้ก็เรียกว่าจุดอัลฟา make sense นะฮะ ทีนี้มาดูทางขวานิดหนึ่งนะฮะทางขวาจุดนี้ใกล้กับ face อะไรนะครับเหมือนเดิมถ้าเราละเลยนะฮะเส้นดิ่งนะเราบอกว่าเส้นดิ่งไม่มีไม่มีประเด็นอะไรนะฮะไม่มีค่าเราก็อาจจะไปมองว่าอ๋อจุดนี้ใกล้กับ face หรือพื้นที่ที่เรียกว่า L บวก เอ็ม จี สอง พี บี แล้วเราตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด L บวก เอ็ม จี สอง พี บี อันนี้ก็ผิดเลยเพราะว่าแล้วแล้วคุณจะตอบอะไรเหรอมันมันมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นอะไรถูกไหมฮะ เราต้องการจุดที่เป็นหนึ่ง face นะเหมือนเดิมก็คือว่าแต่ถ้าคุณไม่มองข้ามเราบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจ่อมตรงนี้ก็จริงเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างๆจุดแดงทางด้านขวาเนี่ยก็คือพื้นที่ แต่เป็นพื้นที่ที่มันแคบมากพื้นที่นั้นเนี่ยชื่อว่า เอ็ม จี สอง พี บี เราไม่ละเลยพื้นที่เราก็จะตอบว่าไอ้จุดสีแดงตรงเนี้ยทางขวาเนี่ยคือจุดที่เรียกว่า เอ็ม จี สอง พี บี นะ แล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้วปุ๊บที่เหลือก็เหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเราอยากจะดูว่า face อัลฟามีส่วนผสมเท่าไหร่เรายืนที่จุดอัลฟาแล้วเรามองลงมาถูกไหมฮะอันนี้คือ ability ที่สองเราจะได้ค่าที่เรียกว่า C alpha ใช่ไหมฮะเอาค่านี้ไปตอบนะสำหรับส่วนผสมของ face alpha แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า face เอ็ม จี สอง พี บี มีส่วนผสมเท่าไหร่เราก็ยืนที่จุด เอ็ม จี สอง พี บี ใช่ไหมฮะเพราะเราตั้งชื่อได้ถูกต้อง มองลงมาที่ข้างล่างนะครับ แล้วคุณก็จะได้ว่าจริงๆแล้วมันก็คือมันก็คือส่วนผสมของเส้นนั่นแหละนะครับมันก็คือ C ที่เรียกว่า เอ็ม จี สอง พี บี นั่นเอง โอเคไหมครับเพราะนั้นอันนี้ก็บอกอีกทีนึงนะว่าอย่ามองข้ามเส้น เส้นดิ่งเส้นดิ่งคือพื้นที่แคบๆนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อ B ก็คือ C alpha เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะฮะที่ไปอ่านมาจากจากแกน x เนาะ แล้วก็ C ที่เรียกว่า เอ็ม จี สอง พี บี นะครับ ต่อมาข้อ C นะฮะข้อ C ก็คือหาสัดส่วนโดยน้ำหนักของเฟสในระบบนะครับอันนี้ก็จะใช้สูตรเดิมใช้หลักการเดิมก็คือข้ามส่วนทั้งหมดถูกไหมฮะเราบอกว่าเรามีช่วงเกิดขึ้นใช่ไหมฮะเรามีสามจุด มันจะเกิดช่วงขึ้นมาโดยที่ผมมีช่วงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวใช้สีเทาดีกว่าเนาะ นะฮะโดยที่ช่วงของเราก็คือช่วงอันนี้หนึ่งช่วงนะฮะ เอ๊ะผมต้องการสีเทาเนาะ อ่ะเพราะนั้นต้องกดเท่า แล้วก็ช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งนะฮะ ช่วงทางด้านซ้ายก็เรียกว่า R ก็ได้ ช่วงทางด้านขวาเรียกว่า S ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะได้ส่วนผสมเอ่ออัตราส่วนโดยน้ำหนักของเฟสอัลฟาให้ยืนที่จุดสีแดงอัลฟาทางด้านซ้าย แล้วไปเอาความยาวตรงข้ามก็คือ S ส่วนโดยทั้งหมดก็คือ R บวก S นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนโดยน้ำหนักของเฟสอัลฟาเราจะได้ว่ามันคือ S ส่วนด้วย R บวก S นะครับ แล้วสัดส่วนโดยน้ำหนักของเฟส เอ็ม จี สอง พี บี ก็ยืนที่จุด เอ็ม จี สอง พี บี นี่ไง เพราะว่าเราตั้งชื่อได้ถูกต้อง เอาความยาวข้ามก็คือ R ส่วนด้วยความยาวทั้งหมดก็คือ R บวก S นะครับ เพราะฉะนั้นสัดส่วนน้ำหนักของเฟส เอ็ม จี สอง พี บี นะฮะ จะเท่ากับ R ส่วนด้วย R บวก S นะครับนะเพราะนั้นมันมีความเป็นไปได้นะครับว่าคุณอาจจะถูก test ด้วย phase diagram ที่มันมีเส้นดิ่งนะแล้วคุณก็อาจจะเจอจุดแบบนี้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคลาสสิกนะฮะเพราะนั้นกรุณาทำให้เป็นนะฮะซึ่งซึ่งจริงแล้วคือ skill เดิม แต่ว่าคุณต้องมองเส้นดิ่งให้เป็นพื้นที่แคบๆ แล้วคุณจะไม่พลาด